เรียนเชิญครับ สวดแล้วก็ปฏิบัติเป็นตัวอย่างตอนตื่น ตอนตื่นให้เราน้อมนึกอย่างนี้ก่อนว่าเป็นบุญของเรา ที่บุญนำพาเรามาเกิดในภูมิมนุษย์ แล้วก็บุญนั้นก็ยังคงอุปถัมภ์ ให้เรา ดำรงอยู่โดยความเป็นมนุษย์ แม้หนึ่งวันนี้ก็ประเสริฐแล้ว คล้ายๆกับรู้สึกว่าแค่ตื่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญแล้วนี่คือถูกต้องนี่คือศรัทธา แต่ถ้าตื่นแล้วเราก็อยากจะรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนี้จิตก็ฟุ้งไป กิเลสพาไปจะร้อน ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราก่อนให้เหมาะสมก่อน พระธรรมอันประเสริฐจึงจะปรากฏแก่ใจเราได้ นี่ใช่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เอติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ แล้วก็น้อมนึกในใจ ว่าการที่เราได้รู้ เส้นทางอันประเสริฐที่ถ้าเราทำแล้วเราก็เป็นผู้ประเสริฐตามนั้นตามนั้นไป แท้จริงแล้วก็คือการออกจากทุกสิ่ง ที่เราเคยยึดว่าเป็นตัวเรา เดินบัญญัติคือ เราก็ออกจากเรือน ละเครือญาติละกองโภคะทั้งปวง หมายความว่า เราขอเริ่มต้นใหม่วันนี้เป็นวันแรกของชีวิต ที่จะเข้าสู่เขตแดนของพระพุทธศาสนา ให้คิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้คือประเสริฐ เท่านี้ก็รู้สึกว่าเราพ้นทุกข์แล้ว นี่คือถูกต้อง ให้มีความสุขกับการที่ เราได้รู้ข้อความเหล่านี้ ให้เรามีความสุขตอนที่เรามีศรัทธาที่จะน้อมใจตามเส้นทางเหล่านี้ นี่คือศรัทธานี่คือฉันทะ เป็นจุดเริ่มการที่จะเรียกผู้นั้นว่าเป็นพุทธบริษัท ให้น้อมใจไปว่า ตั้งแต่เราสวดคำว่านะโมตัสสะเป็นต้นก็ถือว่าเราอัญเชิญเชื้อเชิญพระพุทธคุณมาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว เพื่อที่เราจะได้บูชา เคารพนอบน้อม แม้นี้ก็เป็นบุญของเราเหมือนกัน ที่เราได้รู้ว่าเรา ควรจะเชื้อเชิญผู้ใด ควรจะบูชาผู้ใด เพียงรู้ก็เป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐของเราแล้ว เพียงเรามีศรัทธาเรามีวิริยะ น้อมกระทำตามน้อมนึกตาม นี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐของเราแล้ว นึกอย่างนี้ใจเราก็มีความสุขใจเราก็อิ่มเต็ม นี่คือถูกต้อง ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่า เราไม่คิดเลยว่าจะทำอะไรเพื่อให้ได้อะไร แม้นี้ ก็เป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐของเราที่เราเปลี่ยนจิตเรา จากการแสวงหากองทุกข์ มาสู่ ความประเสริฐ แห่งเส้นทางของศีลสมาธิปัญญา ให้น้อมนึกอย่างนี้น้อมนึกอย่างนี้จะค่อยๆรู้สึกว่า สภาวะความรู้สึกเหล่านี้มีคุณค่าแก่ตัวเรา ทำให้ตัวเราใจเราก็มีคุณค่าตามไปด้วย หมายความว่าตัวเราใจเรา เรียกว่ากองทุกข์ ถ้าทำบาปอกุศลคือตกต่ำ ถ้าจิตเศร้าหมองเร่าร้อนไปก็คือตกต่ำ ตอนที่น้อมจะมาสู่เส้นทางของอธิกุศล หมายความว่าฝึกจิตให้มีความดียิ่งขึ้นต่อเนื่องกันไป สภาวะของศีลสมาธิปัญญาเหล่านี้ประเสริฐมีคุณค่าที่สุด ถ้าใจเรามาตรงกับสภาวะเหล่านี้ณเวลาใดเวลานั้นคือใจเราตอนนั้นมีคุณค่า เพราะศีลสมาธิปัญญาเพราะพระธรรม พอเป็นอย่างนี้ คล้ายๆกับว่ามีสิ่งที่มาฉุดเราขึ้น เราก็ต้องเทิดทูนบูชาสิ่งเหล่านั้น นี่คือถูกต้อง พอเป็นอย่างนี้เราก็จะเข้าสู่เส้นทางของการเป็นผู้ปฏิบัติบูชา รักษาคำสอนรักษาวิธีการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ความที่จะคิดเห็นแก่ตัวว่า เราต้องการอะไรอยากได้อะไรได้หรือยังนั้นจะจบไป พอน้อมใจอย่างนี้บ่อยๆเราก็เริ่ม เชื่อมั่นเริ่ม ไม่ระแวงต่อกิเลสของเราที่จะย้อนกลับขึ้นมาณขณะที่ปฏิบัติธรรม อย่างนี้แหละเรียกว่าศรัทธาต่อตถาคตศรัทธาต่อศาสนาของตถาคต จะทำให้รู้สึกว่าใจเรามีแต่ความเคารพยำเกรง นั่นคือศรัทธา วิริยะมีแต่ความเชื่อมั่น ความเข้มแข็ง แห่งจิต สติก็เป็นสติมั่นไม่เผลอเรอ สมาธิก็เป็นสมาธิมั่นไม่ซัดสาย ปัญญาก็เป็นปัญญามั่นไม่ยึด สภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นในใจในใจ อยู่เสมอต่อเนื่องกันไป แต่ผู้ปฏิบัติ อย่าละเลยคำว่าปฏิบัติบูชา หมายความว่า ถ้าสภาวะความรู้สึกใดปรากฏขึ้นในใจ เหมือนกับ ความที่รู้สึกว่าใจเรามีแต่ศรัทธาอิ่มเต็ม แม้ ความรู้สึกที่ใจเราศรัทธาอิ่มเต็มนี่คือศาสนาของตถาคต ให้เรารับรู้ด้วยใจที่บูชา จะทำให้รู้สึกว่าใจเราอิ่มเต็มและพอ ความที่จะคิดอยากได้ เข้าไปดีใจเข้าไปจับเข้าไปเก็บรักษา ให้ ความรู้สึกดีๆเหล่านี้ ยังคงอยู่ในใจเรานั้นจะไม่มีเลย จะน้อมไปสู่ความรู้สึกที่ว่าเราก็ต้องเพียรก็ต้องฝึกทำใจให้เข้มแข็งอยู่เสมอ นี่คือคุณค่าแก่นสารของเรา ที่เราเป็นผู้ฝึก ทำให้รู้สึกว่าแม้ตอนที่ได้ผล คือ การที่รู้สึกว่าจิตเราสงบบ้างนิ่งบ้าง แม้เข้าสู่เขตปัญญาไม่ยึดนั้นก็ตาม นั่นคือผล ถ้าเราไปรับรู้อยู่กับผลนานๆเดี๋ยวกิเลสอาจจะแทรกเข้ามาเข้ามาปะปนดีใจชอบใจแล้วก็เก็บจำความรู้สึกเหล่านั้น หวังว่า ให้ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ในใจเรานั่นคืออยากได้ด้วยเกียจคร้านการปฏิบัติไม่อยากทำแต่อยากได้ต่อเนื่องนานๆด้วย นั่นเป็นกิเลสแค่คิดจิตก็เสื่อมถอยแล้วอย่าไปทางนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้ผู้ปฏิบัติเร่งเอาเร่งเอา แท้จริงแล้วก็ต้องสัปปายะ สงบและมีความสุข นิ่งและมีความสุขอัปณีตแต่น้อมเข้าสู่ความเพียรตามความพอเหมาะพอสม ทำใจเข้มแข็งเป็นระยะระยะ จะค่อยๆรู้สึกคุ้นเคยเองว่า ภาวะที่ใจเข้มแข็งเข้มแข็งนี่แหละ ทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด หรือแม้ประกอบควบคุมไปว่าสภาวะที่ใจหนักแน่นหนักแน่นเรียกว่าอินทรีย์สังวร เข้มแข็งเข้มแข็งนี่แหละคือชาคริยานุโยควิริยะ สภาวะทั้งสองอย่างนี้นั่นแหละ นำความรู้สึก ว่าเราเจอความรู้สึกที่ปลอดภัย ที่ไม่ระแวงต่อสิ่งอื่น เหนือ เหนือกว่า ความรู้สึกทุกอย่างที่เราเคยเจอเคยมีเคยได้ รวมถึงเหนือกว่าความรู้สึกผลที่เรารู้สึกว่าสงบบ้าง นิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิบ้าง แม้เข้าสู่ความว่างไม่มีตัวตนก็ตาม แม้ใจมีกำลัง แม้ใจมีกำลังนั้นก็ตาม สู้ ความรู้สึกในใจเราที่หนักแน่นเข้มแข็งไม่ได้ ดังนั้น การที่ผู้ปฏิบัติจะได้ชื่อว่าก้าวหน้าต่อการปฏิบัติคือใจหนักแน่นขึ้นเข้มแข็งขึ้น และรวมถึง ความที่จะคิดวกพะวงไปสู่ความคิดว่าได้ผลอย่างไร ได้มากได้น้อยอย่างไร ไม่มีหายไป นั่นคือศรัทธา ที่คุ้มครองจิตอยู่เสมอทำให้สามารถระงับกิเลสและพอถึงเวลาหนึ่งกิเลสกลายเป็นสิ่งแปลกปลอม ในใจ ที่ไม่ผุดขึ้นมา ขณะปฏิบัติ นี่คือ ผู้ปฏิบัตินั้นเข้าใจ กระทำคือวางจิตถูกต้อง อย่างนี้แม้ครู่เดียว อานิสงส์ก็นับไม่ถ้วน ประมาณไม่ได้ ดังนั้นคำว่าหนึ่งวันประเสริฐกว่าร้อยปีที่ไม่ได้ปฏิบัติตามเส้นทางเหล่านี้เหล่านี้นั้น จะเป็นจริงในใจของผู้ปฏิบัติ นี่เรียกว่า เบื้องต้นก็ศรัทธา ต่อเส้นทาง ต่อคำ ที่ระบุถึงคุณอานิสงส์ ต่อมาผู้นั้นปฏิบัติปฏิบัติ พอถึงเวลาหนึ่งที่เข้าสู่สภาวะ ความดีเหล่านี้ ผู้นั้นจะรู้เองว่า ใจของตน ที่มีคุณค่าที่ประเสริฐหนึ่งวันประเสริฐกว่าร้อยปีนั้นเป็นจริง นี่เรียกว่าพอถึงปัญญาแล้วปัญญานั้น ปัญญานั่นแหละเป็นผู้บอก ซึ่งแต่ก่อนศรัทธาเป็นผู้นำมา นี่คือเส้นทางของการปฏิบัติของผู้ปฏิบัติที่วางใจถูกต้องเห็นผลในปัจจุบัน ครู่เดียว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด เรียกตามคำศัพท์ว่าจากกองทุกข์มาเป็นความพ้นทุกข์ จากผู้หลงมาเป็นผู้มีปัญญา เหล่านี้เหล่านี้เพราะ ตถาคตและศาสนาของตถาคตทั้งสิ้น จึงนำสิ่งที่ประเสริฐเหล่านี้เหล่านี้เข้ามาสู่ใจของพุทธบริษัท ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่ตรง นี่คือดี เป็นบุญเป็นบารมีของเรา และเป็นประโยคะ ความพยายามที่ถูกต้องใหม่ณปัจจุบันนี้ ถ้าตื่นแล้ว เราน้อมใจบูชาพระพุทธเจ้า ถ้ามีถ้าเกิดความรู้สึกต่อเนื่องว่า ใจเราก็ผ่องใสเราก็มีความสุขเราก็อยากจะน้อมนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าต่อเนื่องต่อเนื่อง นั่นคือตรง เรียกว่าโคจระใจตรงกับพุทธานุสติ ก็น้อมลึกอยู่เสมอ ตัวอย่างว่า สภาวะที่อยู่ต่อหน้าเราคือพระพุทธคุณอันประเสริฐมีบทอรหังบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเป็นต้น ใจเราก็น้อมระลึกอย่างนี้เนืองๆด้วยศรัทธาด้วยความเพียร แล้วจะค่อยรู้สึกเองว่าใจก็เริ่มสงบเริ่มมีความสุข ใจก็เริ่มนิ่งมีความสุขอันประณีต ถึงเวลาหนึ่งคำว่าบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสตรงกับใจเราเราไม่อยากมีกิเลส นั่นคือ เข้าเขตปัญญา หรือเมื่อตื่นแล้ว ทำความเคารพน้อมน้อมต่อพระพุทธเจ้า ระยะหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่ามีความสุขแล้วเราอยากแผ่เมตตาก็แผ่เมตตาต่อเนื่องต่อเนื่องได้ ก็ได้ผลในเส้นทางเดียวกันคือนำไปสู่สติสมาธิ และยกขึ้นสู่ปัญญา นั้นไม่ต่างกันต่างกันที่จิตของผู้ปฏิบัติ หรือบางครั้งพอตื่นแล้ว ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าระดับหนึ่งครู่หนึ่งแล้วก็น้อมใจมาสู่การฝึกจิต จิตก็ค่อยๆสงบค่อยๆตั้งมั่นขึ้นไปตามลำดับทางตรงอย่างนี้ก็ได้ เรียกว่าอาสโมหะเส้นทางของปัญญาล้วนๆหรือแม้เราเผลอไปรับรู้เรื่องราวเหตุการณ์แล้วใจฟุ้งไปแต่ได้สติกลับมา แล้วต้องการที่จะปฏิบัติต่อถ้าใจคล้ายๆกับว่าขุ่นมัวเศร้าหมองไประดับหนึ่ง พอเริ่มกลับมาปฏิบัติก็น้อมเข้าสู่การเจริญอานาปานสติอย่างนี้ก็ได้ จิตจะค่อยๆสงบค่อยๆนิ่ง เป็นฐานขึ้นสู่ปัญญาได้ เหล่านี้เหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เพื่อเป็นสัปปายะความเหมาะสมแก่จิตของผู้ปฏิบัติณขณะนั้นณขณะนั้น ซึ่งเส้นทางเหล่านี้ นำไปสู่สมาธิที่เป็นฐานของปัญญา นำไปสู่ปัญญาที่เป็นฐานของวิปัสสนา ที่เป็นเหตุแห่งโลกุตระทั้งสิ้น ดังนั้นพุทธบริษัทต้องศึกษาให้เข้าใจ ในเส้นทางการปฏิบัติของกรรมฐานเหล่านี้เหล่านี้ นี้จะเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ของตนเองก็ตาม ของ พุทธบริษัททุกคนหรือผู้มีศรัทธาทุกคนนี้ก็ตาม ทำให้ พอถึงจุดหนึ่งในที่สุดพุทธบริษัทจะรู้ คล้ายๆกับว่า คนทั่วไปหมายถึงชาวโลกเขาก็แบ่งแยกกันอย่างนี้ว่า เราอยู่ประเทศนี้คนนั้นอยู่ประเทศนู้นคนละประเทศกัน เป็นคนละฝ่ายกัน อย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนแยกอย่างนี้ว่าเราประกอบอาชีพนี้คนประกอบอาชีพอื่นเราก็มี หมู่คณะสังคมอาชีพเราแบ่งแยกอย่างนี้ก็มี หรือบางคนแบ่งแยกว่าเป็นญาติเราไม่ใช่ญาติเราอย่างนี้ก็มี แต่ส่วนพุทธบริษัทแยกอย่างนี้ว่าเราจะเกี่ยวข้องกับคนที่ศรัทธาต่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น แต่ไม่ได้แยก หมายความว่าเราก็ปลีกตัวห่างออกมา กับคนที่ไม่ได้ศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็มีกิจเพียงสัปปายะเหมาะสมตาม หน้าที่ฐานะหรือบุคคลที่อยู่ในสังคม หรือกล่าวว่าถูกต้องตามกติกาของสังคม แต่ส่วนวงของพุทธบริษัทเรียกว่าสหธรรมิก คือผู้ มีศรัทธา ผู้เข้าสู่พระธรรมของพระพุทธเจ้า เดียวกัน ถืออย่างนี้ และแม้ตามเหตุการณ์ว่าถ้าเราจะพูดจะบอกจะอธิบายแก่ใครก็ต้องดูว่าผู้นั้นมีศรัทธาหรือเปล่า อย่างนี้ จะทำให้ไม่เสียเวลาเกินไปนัก ในเวลาของเรา ที่มีคุณค่า เพราะเราตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้ ให้น้อมใจอย่างนี้ ดำเนินชีวิตอย่างนี้ จะมีแต่ความผาสุกความเจริญโดยส่วนเดียว ไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อน ไม่เสียเวลาเกินไปนัก กับบุคคลกับหมู่คณะกับสังคมกับเรื่องอื่นๆ ให้น้อมใจอยู่เสมอว่า เรามีเวลาเท่านี้เท่าที่เรามี พระธรรมมีคุณค่าที่สุดเรามีเวลากับพระธรรม มากที่สุด เรื่องอื่นเป็นสัปปายะเหมาะสม อย่างใดทำอย่างนั้นไป ชื่อว่าเล็กๆน้อยๆ สาธุสาธุสาธุ เป็นตัวอย่างการปฏิบัติตอนเช้าครับพอสมควรแก่เวลาเชิญลาพระพุทธเจ้าครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุสาธุสาธุ